We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
สวัสดีครับ พบกันใน Bootstrap Framework กันต่อนะครับ ในวันนี้เราจะพูดเรื่องการสร้าง Pop-up โดยใช้ตัว Modal Class นะครับใน Bootstrap Framework เดี๋ยวเรามาดูลักษณะการใช้งานก่อนนะครับ <coughs> ผมทำการเปิดในส่วนของตัว VS Code ขึ้นมานะครับ แล้วทำการเปิดแท็ก Bootstrap นะครับ ผมทำการเปิดตัว Bootstrap นะครับ ใน EP หลังๆ เราจะเน้นในการเรียกใช้งานในส่วนของตัว extension หรือว่าการใช้ฟังก์ชันของตัว VS Code นะครับ ตัวคลาสที่เราจะใช้กันในวันนี้ก็คือจะเป็นคลาสที่มีชื่อว่าตัว Modal นะครับ ไอ้เจ้าตัว Modal เนี่ย เราจะใช้ในการสร้าง Pop up ในส่วนของตัว Bootstrap Framework ผมไม่อธิบายในส่วนของตัวคลาสย่อยนะครับของเจ้าตัว Modal แต่เราจะพูดถึงการเรียกใช้งานนะครับ การเรียกใช้งานในส่วนของตัว Modal ก็พิมพ์ before นะครับ before แล้วตามด้วยตัว Modal นะครับ ดังตัวอย่างนะครับ ผมทำการเรียกใช้งาน before modal ดังภาพนะครับ สังเกตว่าสิ่งที่เราจะได้มาก็คือเขาจะมีฟังก์ชันนะครับ ให้เราทำการเลือกตัว before modal ในส่วนของตัว custom ในส่วนนี้นะครับ เขาก็จะมีชุดคำสั่งให้เรา แต่เราต้องพิมพ์ต่อเนื่องนะครับ ถ้าเราไม่พิมพ์ต่อเนื่อง ตัวแท็บตัวเลือกก็จะไม่แสดงให้เรานะครับ เราก็ได้ผลลัพธ์ดังภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายทีละบรรทัดทีละส่วนนะครับ สิ่งที่ตัวคลาสที่เราได้เพิ่มขึ้นมาก็คือ เราจะได้ปุ่มนะครับ ปุ่มในส่วนนี้เขาจะสร้างเป็นชุดคำสั่งที่ชื่อว่าเป็น button นะครับ โดยลักษณะของคลาสจะเป็นลักษณะคลาสที่เป็น btn primary ก็คือจะเป็นปุ่มสีน้ำเงินนะครับทำการส่งค่า data toggle ไปที่ตัวคลาสที่ชื่อว่าตัว modal นะครับ ถัดมาเรามาดูในส่วนของตัวคลาส modal นะครับ ตัว ID เขากำหนดชื่อเป็น Modal ID นะครับ ในส่วนของตัวเนื้อหา Modal Content นะครับ จะประกอบด้วยในส่วนที่เป็นตัว Modal Header ก็คือเราต้องการระบุอะไรใส่ข้อความอะไรในส่วนของหัวนะครับ หัวเพจ ผมลองเปลี่ยนเป็นชื่อแล้วกันนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นข้อความในส่วนของตัวหัวเพจ Pop up ที่จะแสดงนะครับ ถัดมาเรามาดูในส่วนของตัว class modal body ก็คือจะเป็นเนื้อหาภายใน ตัวนี้เขาบอกว่าเป็น add row here นะครับ ก็คือเราจะใส่แทรกข้อความเข้าไปในส่วนนี้ ผมแทรกข้อความเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นข้อความที่แสดงนะครับ ถัดลงมาจะเป็นในส่วนของตัว class modal footer ก็คือจะเป็นส่วนด้านล่างนะครับ เขาจะใส่ปุ่มให้เรา 2 ปุ่ม ก็คือจะเป็นปุ่ม button ที่ ตัวแรกจะเป็นคลาสของ button นะครับ secondary นะครับ จะเป็นสีเทาจางๆนะครับ ถัดมาตัวปุ่มที่ 2 จะเป็นคลาสที่เป็น btn primary นะครับ ก็คือเป็นสีน้ำเงินสำหรับปุ่มที่ใช้ในการเซฟหรือว่าบันทึก ตัวนี้จะเป็นโค้ดนะครับ แต่เรายังไม่ได้ใส่ชุดคำสั่งเข้าไปใน ส่วนของตัวโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวเรามาลองรันดูนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ เราจะได้ปุ่มนะครับ ปุ่ม 1 ปุ่ม เมื่อเราทำการคลิกที่ปุ่ม ปุ่มนี้เขาจะโชว์ขึ้นเป็น pop up ให้นะครับ ผมลองคลิกดูนะครับ ตัวนี้คือผลลัพธ์นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น pop up ที่สร้างจาก class modal นะครับ ง่ายๆนะครับ ในส่วนของตัว VS Code สำหรับใน EP นี้ก็ขอจบการ พูดเรื่องตัว Modal Class ไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ